ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับโหน่งนะครับเพจนิสสันขายดีเวอร์นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวคันนี้เลยครับ All New Almera นะครับ 1.0 Turbo นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว VL นะครับเป็นตัวท็อปของเรา ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กับสีแบบนี้สีส้มแบบนี้ที่กำลัง ฮิตกันในตอนนี้นะครับแล้วก็มาดูครับว่าเจ้าตัวนี้กับชุดแต่ง Lumga ชุดนี้ จะสวยขนาดไหนไปชมเลยครับ เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสีส้มตัดสีดำความดุและความโหดมันมาแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นสเกิร์ตครอบกันชนไปเลยนะครับซึ่งครอบตัวนี้กันชนเราจะไม่ เป็นรอยจะไม่เสียหายไม่มีการเจาะอะไรนะฮะผมนี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นลูกค้าอยากได้ ล้อปัดเงาเราก็จัดให้นะครับนี่ล้อปัดเงาอย่างนี้สีดำตัดสีไทเทเนียมอย่างนี้นะครับแล้วก็เจ้าชุดแต่งตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น โลโก้ของมัน Amotriz นะครับ Lumga Amotriz จะมีตัวอักษรอย่างนี้ให้ด้วยมาพร้อมสเกิร์ตด้านล่างนี่ สเกิร์ตด้านข้าง นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วเจ้าตัวนี้จะมี เป้าตัวเปิดให้ด้วย และด้านบนนี่เป็นสีดำนะครับสีดำตัวนี้นะครับมาจากโรงงานนะครับสีดำตัวนี้มาจากโรงงานไม่ใช่ wrap สติกเกอร์นะครับตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นหลังคาสีดำเลยนะครับเราก็จัดให้นะครับตัวนี้นี่ดำตัดส้มก็จะดูหน่อยโหดหน่อย เรามาดูด้านหลังกัน เรามานี่ครับตัวนี้กระจกก็จะเป็นแบบนี้เลย กระจก หูยางก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะหล่อๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีครีบฉลามข้างบนด้วย นี่ตรงนี้ นี่ และด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์สีดำ ยกสูงขึ้นมานิ้วหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่ง ไม่ใหญ่มากไม่นี่มากนะครับพอดีพอดีก็จะสวยแบบนี้นะฮะทีนี้เรามาดูสเกิร์ตด้านหลังกันบ้างสเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นท่อหลอก3ใบโหดๆดุๆอย่างนี้เลยนะครับท่อหลอก3ใบอย่างนี้เลยนะครับแล้วมาพร้อมกับสีตัดเทาตัดดำตัดส้มนะครับข้างหลังจะเป็นแบบนี้มีครีบ2ครีบ ข้างๆท่อหลอกนะครับผมนี่เท่ๆแบบนี้เลย ง่ายหล่อจัดนะครับผม
โอ้ เฮ้ยโดนยาง
อาจจะเป็นอย่างนี้เลยทีนี้มาดูด้านในครับ ด้านในกัน ผมได้แถมชุดนี้ผมแถมเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะครับซึ่งลูกค้าเลือกเป็นสีเดียวกับเฉดรถสีตัวรถนะครับก็จะเป็นแบบดูแบบนี้ครับสวยหล่อมากครับคันนี้ สวยและหล่อมากนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับผม กับชุดแต่ง Lumga สีดำตัดสีส้มนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อกับทางเพจเราได้เลยนะครับเพจนิสสันขายดีเวอร์นะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวเจ้าตัวนี้ อย่าเพิ่งดีกว่าขอบอกราคารถหน่อยครับราคารถเข้าตัวนี้นะครับตัว VL จะอยู่ที่ 639,000 สีส้มจะอยู่ที่649,000นะครับผมและถ้าใคร สนใจออกรถ อัลเมร่าตัวนี้พร้อมกับชุดแต่ง Lumga ชุดนี้เบาะชุดนี้ออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักติดต่อกลับมาทางเราได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมา รีวิวเจ้ารถคันนี้กับชุดแต่ง Lumga Amotriz ชุดนี้ก็เพียงแต่เท่านี้นะครับผมแล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ